ชินจัง avatarworld ตอนคนตัดไม้กับผีกองกอย โอ้ยนี่ทุกคนคือว่าฉันมีเรื่องผีมาเล่าให้ฟังอีกแล้วอ่ะ โบเรื่องผีอะไรเหรอไม่เห็นรู้จักเลยชินจังแวมาจากไหนอ่ะ โอ้ก็ฉันอาจจะมาเล่านิทานกันนะเรื่องคนตัดไม้กับผีกองกอยนะ โบ โบไม่เคยรู้จักเลยชินจังแต่งเรื่องมาเองใช่ไหมอ่ะโอ้ใช่แล้วลาโบจังอ่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังแล้วนะเฮ้ยชิโนสุเกะนะเล่าให้มันเรื่องตลกตลกกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันน่ะจะฟังนะหากว่าจะไม่ติ๊งตองนะ อู้โอเคได้เลยโทรรู้จังเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเลยโอ้ยวันนี้เนี่ยนะเฮ้ยทำงานมาหนักเลยโอ้ดูนี่ปวดแขนหมดแล้วเนี่ยเป็นชาวสวนก็อย่างนี้เนี่ยแหละโอ้ยจะว่าไปตอนนี้มันดึกมากแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่านะเฮ้ยเหนื่อยแทบแย่เลยเฮ้ยในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านสักทีเหนื่อยแย่เลยเดี๋ยวไปอาบน้ำแปรงฟันรอดีกว่านะโอ้ลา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 อ้ายว้าวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวไปทำเกษตรกรก่อนอีกนะช่วงนี้อ่ะว่าเราไม่อุ่นเลยเย็นจังเลยอ่ะสงสัยจะต้องไปตัดขอนไม้ซะแล้วแหละหอกฟรี หอกฟรี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเสร็จสักทีเดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะวันนี้ฉันว่าจะไปตัดไม้ซะหน่อยเนี่ยเพราะช่วงนี้เนี่ยบ้านฉันไม่ค่อยอุ่นเลยอะทุกคนมีแต่เตาผิงกันหมดแล้วพวกบ้านฉันอะไม่รวยเลยไอ้นี่แหละต้นไม้ประจำของฉันฉันชอบตัดเอาไปใช้ตลอดเลยเพราะว่าอันนี้น่าเหมือนจะเหมือนจะมันจะที่จะนุ่มนิ่มมากๆเลยนะเนี่ยสามารถทำเอาไปท่าผมได้ด้วยนะฉันทำมาแล้วเมื่อคืนน่ะเฮ้อเดี๋ยวตัดก่อนดีกว่าชึบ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 ว้าโอเคเสร็จเรียบร้อย นะโอ้โอ้ยเห็นว่านะเดี๋ยวไปตัดที่อื่นก่อนดีกว่านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ก็ก็ตกตกเออจะโอ้อุ้ยเอออะไรอ่ะโอ้ยขวานจะตกไปแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าจะจมไปลึกเลยอ่ะเออขวานฉันน่ะขวานฉันน่ะ เออฉันน่ะอุตส่าห์ซื้อมาราคาตั้งแพงเงินฉันก็ไม่มีด้วยเออ แถมฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยอ่ะแล้วที่สำคัญฉันไม่มีเงินที่จะซื้อชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ เสียใจ เออสวัสดีจ้าเป็นอะไรเหรอ คือว่า เดี๋ยวนะเสียงอะไรตรงนู้นน่ะคือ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 นี่นี่เธอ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 เป็นใครอ่ะเออคือคือฉันไม่รู้จักอ่ะเออฉันเหรอฉันน่ะก็คือนางฟ้าแสนสวยในใต้น้ำแบบแห่งนี้น่ะแล้วจะว่าไปฉัน น่าได้ยินมาว่าเธอจะต้องการขวานใช่หรือเปล่าเออเออเออใช่แล้วครับอุ้ยเจ้านี่มันโผล่มาได้ยังไงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันเอาขวานมาให้นี่ก็คือขวานพิเศษของฉันมันชื่อว่า ขวานใบเรือจ้าเออขวานที่เป็นรูปเรืออย่างนั้นเหรอเอออันนี้มันไม่ใช่ของผมนะครับของผมนะมันไม่ใช่แบบนี้ครับอ๋ออย่างนั้นสินะเดี๋ยวฉันไปเอาอันอื่นมาให้นะ มาแล้วมาแล้วนี่ก็คือขวานของเจ้าใช่เปล่าเอออันนั้นมันก็ยังไม่ใช่ครับเออมันไม่ใช่ของผมจริงๆครับโอ้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันไปเอาอีกมาให้นะ นี่ก็คือขวานของเจ้าใช่หรือเปล่ามีแค่อันสุดท้ายอยู่ในใต้น้ำแห่งนี้อ่ะโอ้ก็เออก็โอ้ดีใจจังเลยอ่ะนี่คือขวานของผมเองครับโอ้ผมดีใจผมดีใจขอบคุณมากนะครับเจ้าน่ะเป็นคนซื่อมากเลยเดี๋ยวข้าจะเอารางวัลตอบแทนให้นะโอ้ดีใจครับขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหสุดยอด ฮึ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 ฉันเห็นหมดแล้วนะว่าให้เจ้านี่เนี่ยนะได้ของมาเยอะเพียบเลยแบบนี้นะฉันจะต้องครอบครองเอาไว้แน่นอนหน้าแบบนี้นะฉันจะต้องเอามาให้หมดทะเลสาบเลย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะชุบเอ้ยอะชุบเอ้ยโอ้ยทำงานหนักจังเลยนะเนี่ยเฮ้ยแต่เราต้องปลูกต่อไปอะชุบเอ้ยอะชุบเอ้ย เฮ้ยในที่สุดก็เจอสักทีนั่นเนี่ยหามานานเลย เฮ้ยจอนหวัดดีน่าฮู้วันนี้แต่งตัวเท่อีกแล้วนะเออเสียงใครเหรอ อ๋อหวัดดีเสือคือว่านะฉันมีอะไรจะมาบอกด้วยเลยนะฉันน่ะได้ของแพงๆเพียบเลยนะบ้านฉันก็รวยนิดนึงนะแต่ว่าฉันไม่ได้อยากจะมาอวดแกหรอกนะเออก็จริงนะนะฉันน่ะได้ยินมาว่ามี มีนางฟ้าสดสวยอยู่ในมหาสมุทรใช่ปะล่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอ้ยเดี๋ยวนะนายไปฟังคำนี้มาจากไหนอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเออก็ก็แล้วนายรู้ได้ไงล่ะแล้วใครบอกล่ะฮะเออก็ฉันน่ะได้ยินมานะเออจะว่าไปนะที่แกเนี่ยได้ของมาอย่างนั้นเหรอโอ้ฉันดีใจจังอ่ะเดี๋ยวพาฉันไปหน่อยได้ไหมล่ะตอนเย็นนี้อ่ะเออเออเออจะพาฉันไปเหรอโอ้ยฉันจะบอกยังไงดีนั่นเนี่ยเอองั้นก็ได้นะเฮ้ยเหนื่อยกับนายเหลือเกินนะจะว่าไปอ่ะนายน่าถือเสียมของฉันไปเลยนะเอาไปวิธีก็คือนะนายจะต้องทำเสียมนี้ตกลงไปในแม่น้ำนะเข้าใจหรือเปล่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันเข้าใจอยู่แล้วลาป้าเดี๋ยวเราไปทะเลสาบแห่งนั้นกันดีกว่านะเออคือได้เลยเฮ้ยหมอนี่มันไปจำมาจากไหนนี่ โอ้รีบๆหน่อยนายเสือนายฉันรู้สึกง่วงจังเลยอ่ะโอ้ยฉันอยากพักผ่อนนะเฮ้ยจอนายไม่ต้องพักหรอกนะนายก็ทำงานทุกวันอยู่แล้วนี่ป้าเดี๋ยวเราน่ะไปทำกันเลยดีกว่านะมาเดี๋ยวฉันจะทำไปดูเฮ้ยอย่างอีกเนี่ยเอาละสามสองหนึ่งชุบโอ้ชุบโอ้ ไม่ เฮ้ยขวานของฉันกระเด็นไปแล้วอ่ะเอ้ยฉันเสียใจอ่ะเฮ้ยนี่มัน over acting ดีว่ะเออ ใครก็ได้ช่วยด้วยฉันว่ายน้ำไม่เป็น สวัสดีจ้าไม่สบายฉันทำอะไรแล้วไหมเนี่ย อ่าคือว่านะคะผมน่าเสียงของผมไม่เจอมันตกลงไปในน้ำครับเฮ้ยนี่เนี่ยน่าโอเวอร์เหลือเกินเฮ้ยอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันไปเอาขวานมาให้นะ นี่น่ะมันคือขวานของเจ้าใช่หรือเปล่าเออ เสร็จฉันแหละว้าวดีใจจังเลยนี่คือขวานของผมเองครับโอ้ดีใจจังเฮ้ยนี่ไอ้เสืออย่าไปทำแบบนี้นี่ไม่งั้นเขาไม่ให้รางวัลนะ เฮ้ยไอ้เสือไอ้เสือฉันเห็นอะไรอ่ะเออผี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 เจ้ายายเสือเลยเออนายนะพูดอะไรนะเดี๋ยวฉันขอดูสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผีเฮ้ยผีอะไรเนี่ยเฮ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ฉันตาฝาดไปนี่น่าไงนะคนที่ไม่ซื่อสัตย์น่ะแกมันต้องตาย อ้าใครก็ได้ช่วยด้วยฉันตายแล้วเฮ้ยเสือแกตายแล้วเหรอเฮ้ยไม่จริงนะเดี๋ยวนะพอดูไปนี่นั่นมันผีกองกอยนี่ว้ายผีกองกอยมาอยู่ในนี้ทำไมเนี่ยเฮ้ย แล้วเจ้าต้องการสมบัติด้วยใช่ไหม เออไม่ใช่นะครับคือว่านะผมอะไม่ได้จะมาเอาสมบัติหรอกครับคือว่าผมน่ะจะมาตามหาขวานของผมเองครับ เฮ้อเฮ้อเฮ้อยังงั้นเองเหรอ แล้วอันนี้นะใช่ขวานของเจ้าหรือเปล่า เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ของผมเลยครับเอ้ย ที่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเอาขวานคืนให้เอง เฮ้ยเฮ้ยยายผีกองกอยมันหายไปแล้วเอ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย ขวานของฉันนี่ เออ ไม่น่าเลยนะยายเสือฉันบอกแล้วว่าอย่าทำอย่างนี้อะเออฉันบอกแล้วไงไอ้เสือไม่เชื่อฉันเลยอ่ะเออไอ้เสือ โอ้ยชินโนสุเกะเนี่ยเรื่องนี้นะมันก็น่าเศร้าอยู่นะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับคนตัดไม้เลย แต่ว่ามีแค่เรื่องผีกองกอยมาเนี่ยนะเออเรื่องนี้นะฉันก็นึกออกนะว่ามันสอนให้เรารู้ว่านะอย่าพูดอะไรโกหกนะเฮ้ยชินโนสุเกะเนี่ยนะเล่าดีชะมัดเลยอ่ะ เอเนเน่ว่านะเนเน่ไม่เคยโกหกใครเลยนะเออชินจังเรื่องนี้นะเนเน่ก็ชอบเหมือนกันนะ โอ้ยใช่แล้วล่ะชินจังอ่ะโอ้สุดยอดน่าเล่าดีชะมัดเลยเนอะโอ้แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะโอ้จะว่าไปอ่ะเย็นมากเลยแถมหนาวด้วยเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ